สวัสดีวันที่ 17 มิถุนายน 2565 กับบรรยากาศตอนเช้าอากาศขมุกขมัวมีเมฆหนาแต่แดดแฮง อากาศร้อนแต่เช้าแล้วคลิปนี้สิมาอัปเดตกับ 6 คณะหมอลำใหญ่ ที่ทยอยประกาศ พักวงปิดวงกัน ออกมากันแล้ว มีวงไหนแน่มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ วงแรกหมอลำศิลปินภูไทของ พ่อวีรพงษ์วงศิลป์ประกาศพักวงออกมาเรียบร้อยแล้ววันที่ 18 มิถุนายน 2565 กะมื้อนี้วันที่ 17 ก็เป็นมื้ออื่น ประกาศพักวงกันก็สิมีคอนเสิร์ตการจัดแสดงกันตามธรรมเนียม ที่เคยปฏิบัติกันมา ถ้าว่าจริงๆแล้วหมอลำศิลปินภูไท ปีนี้พ่อวีก็บอกว่า บ่ค่อยได้ปรับเปลี่ยนอีหยังหลาย คอนเทนต์ก็บ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่าปัญหา ของฤดูกาลนี้ก็เรื่องโควิด กว่าสิเปิดวงได้ตั้งลำได้ก็ ล่าช้ากันไปหลายเดือน และความเสี่ยงในการ ไปแสดง เพราะว่ามีคิวงานลงมาแล้วบางที่ไปแล้วก็บ่ได้จัดแสดง ตั้งเวทีแล้วแต่ก็รื้อเวทีกันไปซื่อๆก็หลายสำหรับศิลปินภูไท ในฤดูกาลนี้ ก็แค่ประคับประคองให้ผ่าน ฤดูกาลไปได้ เปิดฤดูกาลหน้าก็น่าสิเห็นความเปลี่ยนแปลงของศิลปินภูไทกัน อย่างแน่นอน วงที่สองหมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์ กับประกาศปิดฤดูกาลไปคือกันในวันที่ 19 มิถุนายน 2565 ก็สิมีคอนเสิร์ตการแสดงตามธรรมเนียม ก่อนสิปิดฤดูกาลเป็นหมอลำ ที่เกิดใหม่ในฤดูกาลนี้ก็มีงานเข้ามาแต่ก็ยังบ่หลาย แต่ถ้าเป็นหมอลำที่เกิดใหม่ ตั้งวงใหม่ เฮ็ดได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่า ดีแล้วสำหรับหมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์ วงที่ 3 วันที่ 26 มิถุนายน 2565 เสียงอิสานกับประกาศพักวงปิดฤดูกาลกันคือกัน เสียงอิสานฤดูกาลนี้ก็ บ่ว่ากระแส หรือการแสดงหน้าเวทีก็ดีขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตา ถึงสิมีเรื่องดราม่าภายในวงกันแหน่ในฤดูกาลนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นหมอลำที่ฆ่าบ่ตาย ยืนหยัดกันมาหลายปี ล้มลุกคลุกคลานกันไปแหน่ แต่ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองของเสียงอิสาน ที่มีงานคิวงานกันยาวเหยียด ติดต่อกันมาหลายเดือน มาติดตามกันเบิ่งว่าเสียงอิสาน ที่มีผู้บริหารคนใหม่น้องแป้งณัฐธิดา จากศิลปินหมอลำมาเป็นผู้บริหารที่อายุยังน้อย สิพาวงเสียงอิสานไปได้ส่ำใดมาติดตามกันในฤดูกาลหน้า วงที่ 4 ประกาศปิดฤดูกาลในเดือนหน้าระเบียบวาทะศิลป์เป็นหมอลำคุณภาพคณะหนึ่ง ที่มีคิวงานกันอย่างยาวเหยียดในฤดูกาลที่ผ่านมา และศิลปินคุณภาพหลายๆคนที่ยังอยู่ในวง แม้สิมีการไหลออกไปตั้งวงเองแหน่ เป็นต้นว่าบูธจักรพันธ์ แมนจักรพันธ์ ออกมาตั้งวงใหม่ แต่ศิลปินที่มีอยู่กับประคับประคองให้วงอยู่ได้ด้วยความเป็นหมอลำดารา ก็ไปให้กำลังใจกันสำหรับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลของระเบียบวาทะศิลป์ในวันที่ 2 กรกฎาคม 2565 ต่อจากระเบียบวาทะศิลป์คำผุนร่วมมิตรวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 คำผุนร่วมมิตรก็สิมีคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลกันไปคือกันหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมา คำผุนร่วมมิตรเป็นวงที่คล้ายๆกับศิลปินภูไทที่บ่ได้ปรับเปลี่ยนอิหยังหลาย แต่ด้วยที่เป็นวงที่สืบทอดกันมายาวนาน ส่งต่อกันรุ่นต่อรุ่น มีนางเอกโตชูโรง บาส ปัทมนันท์ พระเอกนิว มุกดา ฤดูกาลนี้ถึงสิบ่หวือหวา ได้ชื่อเสียงด้วยแบรนด์หมอลำคำผุนร่วมมิตร ก็สามารถประคับประคองมาถึงสิปิดฤดูกาลในวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 ก็ติดตามกันต่อไปว่าฤดูกาลต่อไปของคำผุนร่วมมิตรสิมีการเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนอิหยังแหน่ ก็ให้กำลังใจกันต่อไป วงต่อไปที่ประกาศปิดฤดูกาลในเดือนกรกฎาคม สาวน้อยเพชรบ้านแพง ว่ากันว่าปีนี้เป็นปีทองของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่บ่ว่าการไปออนทัวร์ การไปแสดงอยู่ไส วิกแตกกันแทบทุกวิก ที่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดง เป็นวงที่มีการเข้าไปออนทัวร์ ในกรุงเทพและปริมณฑลหลายที่สุดในฤดูกาลนี้ มีศิลปินคุณภาพที่อยู่ในวงกันหลาย พระเอกวัดศิวดล โบวัชระ นางเอกก้อยชารินี ปันปันจริยา เอพลอยมณี และศิลปินอีกหลายคนที่มีคุณภาพที่อยู่ในวง รวมถึงมีรถแห่เต้ยเสดิร์ดของบอสโจยมนินทร์ บ่ว่าเป็นวรชัย สอนศิลป์ อนิสาเสียงใส ปู่จริยา ศิลปินที่มีคุณภาพหลายๆคนที่ปรับเปลี่ยนกันไปทดแทนกันได้ ก็เฮ็ดให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลทองของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็สิประกาศปิดวงอย่างเป็นทางการวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 และประกาศเปิดวงฤดูกาลใหม่ในวันที่ 24 กันยายน 2565 หมอลำวงแรกที่ประกาศเปิดฤดูกาลล่วงหน้าไปก่อนวงอื่น ไผเป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ติดตามให้กำลังใจกันต่อไปว่าฤดูกาลหน้าสิปังคือฤดูกาลนี้บ่สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็มาอัปเดตคณะหมอลำที่ประกาศปิดฤดูกาลไปเรียบร้อยสำหรับ 6 คณะหมอลำ อาศัยช่วงปิดฤดูกาลในการฟอร์มทีมใหม่ สำรวจอุปกรณ์ฉากแสงสีเสียงเวที เพื่อสิเริ่มฤดูกาลใหม่ หลังจากเบิดหน้าไฮ่หน้านาเข้าออกพรรษาลาพระเจ้าก็สิเข้าสู่ฤดูกาลงานบุญ ก็ช่วงนี้ล่ะที่หมอลำที่มีงานแสดง พี่น้องก็สิได้เบิ่งผลงานคณะหมอลำต่างๆ ที่ตอนนี้ก็ว่ากันว่ามีบ่ถึง 20 คณะในภาคอีสาน ให้กำลังใจกันต่อไปสำหรับคณะหมอลำในการสร้างผลงานโชว์ศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสานให้เฮาได้เบิ่งกัน ใผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ